สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยรัฐออกมาซื้อเขาเรียกอะไรอะตู้เย็นมันพังอะค่ะ แต่ไทยรัฐก็เลยแวะมาดูพามาดูโซฟาสวยๆงามๆด้วยนะไทยรัฐอยากได้ไทยรัฐดูเขาโฆษณาไทยรัฐอยากได้โซฟาเหรอเขาเรียกใช่ค่ะสักชุดหนึ่งแต่ไม่เอาชุดใหญ่อะค่ะแต่ไทยรัฐดูมาแล้วแบบแต่ตอนนี้ไทยรัฐให้ทุกคนเห็น <laughs> ผู้บ่าวพามานะคะผู้บ่าวฮัลโหลผู้บ่าว <laughs> นะคะก็เลยพามาถ่ายดูด้วยไทยรัฐดูในนั่นมันต้องให้เขามาช่วยดูว่ามีหลากหลายนะคะสวยๆทั้งนั้น ให้ทุกคนดูไปด้วยเนาะไหนๆก็ได้ออกมาแล้ว เพราะไทยรัฐมาตู้เย็นซื้อมาไม่ได้นาน มันพังแล้ว มันเหมือนกับไม่เย็นนะคะแต่เขามีการันตี5 ปีอะไรนี่แหละ ก็เลยรอดตัวไป ก็มันก็สวยทั้งนั้นนะเนี่ย <laughs> แบบสวยๆผู้บ่าวเขาไปดูทางนู้นแล้วก็เลยถ่ายมาทุกคนดูด้วย แฟนไปดูแบบไหน เรามาดูกันเฉยๆค่ะถ้าชอบก็จะเอาแล้วอยากซื้อมานานแล้ว แต่มันไม่ค่อยถูกใจให้ดูไปด้วยกันไม่มีคนเยอะหรอกค่ะ ออกมาได้นะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกัน <laughs> ผู้บ่าวก็ต้องรอให้เขามีเขายังไม่ว่างค่ะ ให้เขาอยากได้ที่นั่งที่แบบสบายๆเวลาเราทำงานเหนื่อยใช่ไหมคะเราก็ไทยรัฐอยากได้ที่แบบเพราะเก้าอี้อันนั้นของแฟนนะคะมันพัง เพราะว่าถ้ารถอันนั้นมาทิ้งขยะเราก็ต้องทิ้งละ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อค่ะ เพราะว่าของเก่าเขาหมดแล้วนะมันหมดสภาพมันหลายปีใช่ไหมคะ ก็พากันมาดู ถ้าถูกใจก็ซื้อค่ะ เห็นไหมคะมันเยอะเลยค่ะ คนไม่ค่อยมีอะค่ะไทยรัฐเอามาให้ดูนะคะ ด้วยกันไป สักไม่กี่นาทีก็พอเนาะ ดูแฟนนะ ดูผู้บ่าวเดินชมนะ ชมผู้บ่าว โอเคนะคะ มีหลากหลายเลยค่ะ โอ้เตียงก็มีในสารพัด เตียงได้ซื้อไปให้น้องโชคละ โอเคละ เตียงน้องโชคก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ใหญ่เล็กกว่านี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่